สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง มื้อนี้แม่ครัวพารวย เดินทางลงมา เปิดดวงให้ เอฟ ซี เนาะค่ะ แต่เช้าเนาะค่ะ เอาได้อาหารเพลลงมาแล้วเรียบร้อยเด้อค่ะ แม่ครัวสิ อ่า มาเปิดดวงให้ เอฟ ซี แต่เช้า เอาอธิษฐานจิตเอาเด้อพี่น้อง รายชื่อเด้อค่ะ เอารายชื่อแม่ครัวสิเฮ็ดซาซาเด้อค่ะ ชื่อนี่ค่ะ เอาผู้ใดถ้าบ่มีรายชื่อมาทักท้วงได้เด้อค่ะพี่น้อง รายชื่อคนที่ฝากเปิดดวงกับแม่ครัวเด้อค่ะนี่ นี่ค่ะ อ่านเบิ่งค่ะซาซาเดี๋ยวแม่ครัวให้เบิ่งซาซาเด้อค่ะ ผู้ใดฝากเปิดดวงกับแม่ครัว จะมีรายชื่อออกอากาศทุกคนเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บิลที่สองใบที่สองรายชื่อ อ่า อ่านเบิ่งชื่อนามสกุล อ่า ถ้าผู้ใดบ่มีชื่อก็ทักท้วงขึ้นมาได้เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าบางครั้งเพราะว่าแม่ครัวเฮ็ดงานหลายอย่างอาจจะอยู่ในไลน์หรือบางที่อาจจะ อ่า เบิ่งบ่เบิดบ่ทั่วถึงก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ รายชื่อเปิดดวงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แม่ครัวเปิดดวงให้ เอฟ ซี เด้อค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะ รายชื่อ รายชื่อทุกคนมีทุกคนเด้อค่ะพี่น้อง รายชื่อทุกคนที่ฝากกับแม่ครัวเด้อค่ะ มีให้เห็นทุกคนเด้อค่ะพี่น้อง เอาขอให้พี่น้องอธิษฐานจิตเอาเด้อค่ะมื้อนี้ อ่ะ อยากได้โชคลาภแนวใดก็อธิษฐานจิตเอา แม่ครัวก็จะสาธุอธิษฐานจิตให้พี่น้อง เพราะว่า อ่า พี่น้องฝากดวงมากกับแม่ครัวเนาะค่ะ แม่ครัวก็เฮ็ดให้เรียบร้อยเด้อค่ะมื้อนี้ ขอให้โชคดีใส่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด้อค่ะ เอาผู้ใดอยากเปิดดวงต่อเด้อค่ะ ใครอยากเปิดดวงกับปู่สี่สิบเด้อค่ะพี่น้อง ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด นี่ราย อ่า อ่า หมายเลขโทรแม่ครัว อ่าใครอยากเปิดดวงกับแม่ครัวก็โทรมาเบอร์นี้ได้เด้อค่ะพี่น้อง อ่าคันรับว่าท่านแม่ครัวก็อาจจะโทรขึ้นถ้าโทรขึ้นบ่รับก็ท่านก็โทรมาอีกก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง เอาย้ำอีกแค่หนึ่งคือว่า ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สำหรับไล่ซื้อผู้มาเปิดดวงกับแม่ครัว อ่าสามร้อยผู้ออกผู้ออกอ่าเทปูน อ่าโรงครัวเด้อค่ะ อยู่ในนี่พร้อมเรียบร้อยเด้อค่ะพี่น้อง สามร้อยที่ท่านคุณอะไรเนาะคุณอีหยังบุจื้อบ่ได้เพิ่นฝาก คุณแม่อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวสิแปลมาอ่านให้ฟังเนาะ ค่ะ คุณยุวรีเด้อค่ะ ยุวรี พิมพ์สิริหรือว่าพิมพ์ศรีเนี่ย ทำบุญลงครัวอุดรเด้อค่ะเพิ่นอยู่อุดรสามร้อยบาทฝากมานำแม่ครัวอยู่ในจานแล้วเรียบร้อยเด้อค่ะ พี่น้อง เอาแม่ครัวสิพาไปถวาย ปู่แล้วก็ให้ปู่สวดให้เด้อค่ะ พี่น้อง อาจจะบ่สวดเต็มเพราะว่า อ่าคลิปก็คือแปดนาทีเนาะค่ะ พี่น้องแต่ว่าปู่เพิ่นจะมาสวดอีกครั้งหนึ่ง อ่า ตอนแรกหรือว่าตอนเช้าที่มี FC มา ผูกดวงกับปู่เด้อค่ะ พี่น้อง อ่าปู่อาจจะให้พรแล้วก็ให้พี่น้องอธิษฐานจิตเอา แต่ว่าปู่เพิ่นจะมาสวดอีกครั้งหนึงเด้อค่ะ เพราะว่าคันเพิ่นสิสวด อ่านจนจบก็คือมันจะยาวเกินไปเนาะค่ะ เอากระสาธุนำเด้อผู้ออกเทลงครัวหรือว่าผู้มาเปิดดวงกับปู่สี่สิบนะคะ เอาแม่ครัวกสิพาไปกราบนมัสการปู่เด้อค่ะ ค่ะพี่น้อง เอา มากราบนมัสการปู่นำกัน จ้ะล่ะ กราบนมัสการค่ะปู่
เจริญพร
เอานี่เด้อค่ะพี่น้องสาธุเอาเด้อค่ะ หลับพรกับปูเด้อค่ะ พี่น้อง
รับพรรับพร
พร้อมๆกับแม่ครัวไป
อิชิตังปฏิตังตุมมังคิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนดาสุยาธามณิโชติราสุยาธาอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพนังภวโตสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาสุติภวันตุเต
บ่ใส่คาถาเงินล้านบ่
นี่แหละคาถาเงินล้าน
ใส่คาถาเงินล้านใน FC นี่นะ
เฮ่งเฮ่งมันปังละ
ว่ามันสิใส่คาถาเงินล้านให้นำโอ้ย
จะมีก็ใส่แล้ว คาถาเงินล้านถ้าไทยตอนเปิดดวง
เอาไปใส่ตอนเปิดดวงบ่ค่ะปู่
แม่น
โอ้ปู่ฝันดีบ่ปล่อยแนวทางไปแล้ว
วันดี
ฝันว่าจังไดบอกให้ FC ฟังเนี่ย
ถึกแล้ว ถึกแล้วเน้นในแล้วได้นี่นะ
ใส่ค่ะเน้นตัวใดค่ะพี่น้องไปเบิ่งไกลๆพี่น้อง
เน้นเลย
เอามื้อนี้ผู้ใดเปิดดวงแล้วสิมีโชคดีเด้อค่ะ ปู สี่ศูนย์เน้นให้แล้วเด้อค่ะ นี่ค่ะ
เน้นให้แล้ว
พี่น้อง
สามตัวด้วยสองตัว ยังคงที่
สองตัวยังคงที่เด้อค่ะ พี่น้องเดี๋ยวแคปหน้าจอ มื้อนี้เป็นวันเลนไทน์พร้อมเด้อค่ะพี่น้อง วันแห่งความรักทำอะไรก็ขอให้น่ารักเด้อค่ะพี่น้อง แม่ครัวเรียกมาเปิดใส่วันวาเลนไทน์เด้อค่ะพี่น้อง วันแห่งความรักอ่ะพี่น้อง ขอให้อายุมั่นขวัญยืนรักกันไปนานๆเฮ็ดอันใดทำอันใดก็ขอ
เฮงๆปังๆ
ให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเด้อค่ะ ผู้มีความรักก็ขอให้รักกันไปนานๆสันพี่น้องหรือว่า อ่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ครัวก็จะไปแจกดอกกุหลาบ อยู่ทางไหนน้อ <laughs> สิไปแจกดอกกุหลาบ เอฟ ซี อยู่มื้อนี้ แม่ครัว สิไปแจกดอกกุหลาบ เอฟ ซี อยู่เด้อค่ะพี่น้องเอา
โยนโยน
ค่ะ
กุหลาบผู้ใดรับได้ว่านั่นน่ะ เฮงๆปังๆละ
<laughs> ค่ะพี่น้อง
ตามนั้นตามนั้น
ลืม อ่าค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่ครัวเปิดดวงให้ เอฟ ซี แล้วเด้อ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนลำลำรวยๆเงินทอง ขอให้มีความรักอันยืนยาวเด้อค่ะมื้อนี้เพราะว่า เป็นวันแห่งความรัก อ้าวพ่อเพชรสวัสดีค่ะ อ้าววันแห่งความรักนะวันนี้สิบสี่กุมภาค่ะ
ครับ
<laughs> เอาค่ะ เดี๋ยวแม่ครัวไปสวัสดี อ่ะสวัสดีตาอ้วน สวัสดีกุมภาสวัสดีพ่อแอ สวัสดีค่ะ เอาคือบ่สวัสดี เอฟ ซี พ่อแอ <laughs>
สวัสดี
เออ
สวัสดีคือเก่าเนาะ
อ่ะตาวันได้หยังลงมากินน้อตาวัน โอ้ยเมื่อกี้นี่ฉันได้ดอกไม้ที่บ่สดเลย เปิดดวงให้ เอฟ ซี พอวันสวัสดีค่ะ วันวาเลนไทน์ค่ะ สวัสดีวันแห่งความรักค่ะ เอาเอาโชคดี น่าจะโชคดีนอยราวไหมวันนี้
สงสัย
สงสัยถูก <laughs> เซียนเนาะค่ะเซียนเล่าว ถูกลางถูกบนเด้อค่ะพี่น้อง เอามักชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจให้แม่ครัวนะเด้อพอกันชิปนะเอามือนี่พ่อได้หยังลงมาเพ่น เอาฉันได้ข้าวปุ้นน้ำเล่าวลงมาเด้อ แม่ครัวทำข้าวปุ้นเด้อนี่
หาประกาศสิ่งคนจ่ายหาตัว
ฮะ
ประกาศสิ่งคนตัว
เนี่ยฉันได้ข้าวปุ้นน้ำเล่าวลงมาละกะอ่ะพ่ออ้วนก็ได้บักมี่สุกเลี้ยงเออเฮ้ออยู่เด้อพี่น้องคน เอา มาเด้อมากินข้าวกับแม่ครัวมื้อนี้มาเปิดดวงให้ เอฟ ซี เอามักชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจให้แม่ครัวหน่อยเด้อเดี๋ยวแม่ครัวจะไปแจกดอกกุหลาบ อ่า อัน เอฟ ซี อ่าแล้วก็พร้อมแนวทางเนาะค่ะมื้อนี้เอาพอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ